กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ คลิปนี้เป็นชุด สรุปล่างนะครับผมครับ ตัวเลขอาจจะดูหลายตัวนะครับ แต่ นะครับ อืม สูตรเยอะทั้งหมดทั้งมวล เด่นนะฮะ เด่นล่างอีกชุดหนึ่งนี่ นะฮะ ห้ากับเจ็ด สองกับสี่ กับแปดนะฮะ ถ้าพี่น้องดูอย่างนี้จะเห็นว่าแปด แปดกับสี่จะชนนะครับ คือผมไม่ได้ เขียนสูตรให้พี่น้องดูนะครับ เอ่อ ถ้าเขียนสูตร น่าจะประมาณสิบกว่านาทีถึงยี่สิบนาทีนะฮะ เพราะว่ามันหลายสูตรนะฮะ หลายสูตรมากนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เด่นล่างนะครับผม นะครับ สี่กับแปดครับ ถ้าเทียบ ทุกสูตรที่ผมมีนะครับนี่ล่างนี่ เลขสี่เด่นที่สุดนะครับ ชุดสองตัวมาหนึ่งตัวผมก็ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออก งวดที่ผ่านมาออก หกสองแปดนะฮะ สายรูดชุดครอบจักรวาล ได้สี่กับห้านะฮะ ก็ชนที่สี่นะฮะ แล้ว สายรูด สายรูด ชุดสองตัว มาหนึ่งตัวสี่สูตรก็ แปดบวกเจ็ด ได้ห้ากับหกนะครับ ได้ห้านะครับชนที่ห้าแต่เลขสี่นี่เยอะที่สุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม <coughs> I love you สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ จริงๆนะครับเนาะ ถ้าจะจับอีกแบบนึงก็คือห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะฮะ ห้าสอง นะฮะผมเรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากนะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด นะครับถ้าจะเรียงไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้คือผมวินทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ตัวรองนี่ก็คือศูนย์นะครับตัวกันก็คือศูนย์ ศูนย์นี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะฮะ แต่ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวเนี่ย ชอบส่วนตัวมีแค่นี้ครับผม ครับผมครับ ผมพยายามทำคลิปไม่ให้ถึงห้านาที ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับ ฝากกด ติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผม